สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แผลเก่ายังไม่ทันจะหาย เคราะห์ซ้ำกระติ๊บ ชวัลกร โดนน้ำร้อนลวกครั้งที่ 2 พันแผลเกือบทั้งมือ อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ใครไม่อยากให้เกิดขึ้น และมันคาดเดาได้ยากจริงๆ อย่างกรณีของนักแสดงสาวคนสวยอย่างกระติ๊บ ชวัลกร ที่ก่อนหน้านี้ เธอเพิ่งออกมาบอกว่าตัวเองนั้นโดนน้ำร้อนลวก จนเกิดแผลพุพองที่แขน แต่ล่าสุดแผลเก่ายังไม่ทันได้หายดี แผลใหม่ก็เข้ามาอีกแล้ว เมื่อเธอได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งว่า โดนน้ำร้อนลวกที่มืออีกแล้ว โดยในอินสตาแกรมของกระติ๊บ เธอได้โพสต์ภาพนิ้วมือ และแขนที่พันผ้าปิดแผลไว้ พร้อมระบุแคปชั่นว่า นักรบย่อมมีบาดแผล โอ้ย เป็นอะไรกับน้ำมันเนี่ย หลังจากนั้นต่างมีบรรดาเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจกันอย่างรัวๆ ทีมงานที่นี่ .com ขอให้กระติ๊บหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ